ตอนนี้ครับ Honda City ครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี ครับ ปี สองพันสิบสาม ครับ รถสภาพเดิมๆครับ เจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้ รายละเอียดของตัวด้านหน้าครับ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ แม็กด้านข้าง แม็กอลลอย สี two-tone ขนาด สิบห้า นิ้วครับ พร้อมลายของตัวยางครับ Bridgestone ครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ ลายของตัวด้านข้างครับ กระจกมองข้างเป็นกระจกพับไฟฟ้าครับ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับ รถสภาพเดิมๆรถคัดเกรดคุณภาพเลยครับคันนี้ ลายของตัวภายในครับ ได้ของตัวเบาะที่เป็นเบาะผ้าเบาะแท้ๆเดิมๆจากโรงงานครับ สามารถปรับลายของตัวเบาะได้ หก ทิศทางครับ เป็นเบาะ manual นะครับพวงมาลัย multifunction ครับ สามารถ control ของตัวเครื่องเสียง entertainment ได้ครับ แอร์เป็น manual ครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติเลย เดี๋ยวเราพามาชมลายของตัวรถเต็มๆคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับ วันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ ช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองตรงนี้นะครับ ห่างหายกันไปนานครับ ไปพักร้อนครับ ประมาณ สี่ถึงห้า วันครับ ไปเที่ยวล่องใต้มาครับ แต่ยังไงแล้วก็ไม่พลาดครับกับการมานำเสนอรายของตัวรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับ กับตัวข้างหน้าครับ Honda Jazz ครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี ครับ ปี สองพันสิบสาม ครับคันนี้ เลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ครับ ราคารถครับอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่กำลังมองหาลายของตัวรถ Honda City ครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี ตัวท็อปครับ ปี สองพันสิบสาม คันนี้ครับ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ ที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด ครับ แยกหนึ่ง มีนบุรี กรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนตัวด้านหน้าครับโคมไฟลูกค้าจะได้ของตัวโคมไฟที่เป็น multi-reflector ครับ ภายในจะเป็นหลอดไฟที่เป็นหลอดไส้ฮาโลเจนเลย โคมคันนี้ครับอาจจะมีลายของตัวครับโคมริ้วรอยคราบเหลืองบ้างครับ เดี๋ยวผมทำการปรับสภาพครับทำการขัดลายของตัวงานโคมให้ใสๆเลย ไฟเลี้ยวครับหลอดไส้สีส้มมีให้ครับอยู่ด้านหน้าครับ ลายของตัวงานโคมนะครับเดิมๆเลยไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับ อาจจะมีลายของตัวคราบเหลืองเล็กน้อย ผมทำการขัด ลายของตัวงานโคมให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับกระจังด้านหน้าครับสามชั้นครับโครเมียมเดิมสวยๆเลย ตัดกับลายของตัวโลโก้หรือแบชของตัว Honda นะครับ ในส่วนตัวไฟฝั่งขวาครับ ไฟที่เป็นในส่วนตัว multi-reflector หลอดด้านในเป็นฮาโลเจนนะครับ สภาพโคมเหมือนเดิมเหมือนกัน ผมทำการขัดลายของตัวงานโคมให้อยู่แล้ว ไฟเลี้ยวหลอดไส้มีให้ครบครับ โคมครับเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับลายของตัวคันนี้มีไฟตัดหมอกหรือไฟ fog lamp คู่หน้าให้ด้วยครับ คู่หน้า ลายของตัวไฟครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ สภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับ สกินของตัวขอบของตัวไฟตัดหมอกครับเป็นงานพลาสติกครับสีดำเลยสวยๆเลยกระจังด้านหน้าครับของช่องรับลมสามสองชั้นครับสภาพเดิมๆไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวเหมือนกันไฟฝั่งขวาครับในส่วนของตัวลายของตัวงานไฟตัดหมอกครับเดิมๆตัดสกินด้วยพลาสติกสีดำด้านครับ คันนี้ลูกค้าจะได้ลายของตัวงานทะเบียนครับที่เป็นสามกับกไก่นอนเนนสองเก้าแปดเก้าครับกรุงเทพมหานครเลยเดี๋ยวเราพามาชมเลยครับตัวฝากระโปรงด้านหน้ารถด้วยกันครับ ในส่วนตัวฝากระโปรงด้านหน้าครับไม่มีรอยขูดขีดนะครับหรือรอยลักยิ้มนะครับสามเหลี่ยมของตัวฝากระโปรงครับตัดค่าตรงกลางสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยบุบนะครับหรือรอยลักยิ้มนะครับเพชรยนต์การันตีในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วครับลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเรามีการันตีดูแลหลังการขายให้ทางลูกค้าครับเบื้องต้นอยู่แล้วกระจังด้านหน้าครับแนบชิดติดเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยแกะหรือรอยห่างนะครับลายของตัวงานฟิล์มคันนี้เราติดตั้งด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าลูกค้ามาดูแล้วลายของตัวงานฟิล์มมันมืดไปผมสามารถเปลี่ยนให้ลูกค้าได้ครับแต่อาจจะเป็นฟิล์มยี่ห้อธรรมดานะครับเบื้องต้นต้องแจ้งทางลูกค้าก่อน ต่อมาครับลายของตัวงานกระจกครับงานแท้ๆเดิมๆนะครับจากโรงงานเลย สภาพของตัวแม็กข้างๆครับเป็นแม็กอลลอยขนาดสิบห้านิ้วด้านในเป็นสีเทานะครับด้านนอกเป็นสีเงินปัดเงาเลยน็อต ได้แม็กอลลอยขนาดสิบห้านิ้วนะครับน็อตสี่รูด้านหน้าเบรกดิสครับยางของ Bridgestone ครับปีสองพันยี่สิบนะครับ ให้ดูลายของตัวยางปีสองพันยี่สิบเลย หน้ากว้างของตัวยางครับอยู่ที่หนึ่งแปดห้านะครับความหนาอยู่ที่ห้าสิบห้าครับเป็นยาง อาร์ สิบหก นะครับคันนี้ได้ของตัวงานยางที่เป็น อาร์ สิบหก โช้คสภาพแห้งๆครับเดิมๆไม่มีรอยซึมรั่วหรือการถอดของตัวโช้คนะครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดยังเป็นเหมือนเดิมอาจจะมีแค่คราบเศษโฟนโคลนเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างทำสับทำสปาถอดล้อครับล้างช่วงล่างล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ทางลูกค้าครับก่อนส่งมอบอยู่แล้วลูกค้าไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้เลยให้ดูลายของตัวงาน body ของตัวรถก่อนครับว่าสภาพเดิมๆกระจกด้านข้างครับฝาครอบเป็นสีเดียวตัวรถครับกระจกครับเป็นไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับด้านข้างตัดสกินครับขอบด้านล่างที่มีการพลาสติกครับ สีดำเลยครับ โทษทีครับพอดีเป็นบัตรนิดนึงนะครับลายของตัวกันศาสตร์ครับประตูทั้งสี่บานมีให้ครบเป็นปกติเลยครับ ด้ามจับเป็นโครเมียมนะครับเปิดประตูกระจกแท้ๆเดิมนะครับจากโรงงานครับลายของตัวภายในครับ พลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันครับตัดด้วยสกินครับขอบตัดค่าที่เป็นงานพลาสติกครับสีเทานะครับด้ามจับเป็นโครเมียมมีระบบของตัว central lock ครับมีวัสดุของตัว ผ้าหุ้มนะครับด้านข้างครับพนักพิงแขนนะครับ มีช่องใส่เหรียญนะครับกระจกลมไฟฟ้าครับมีที่วางขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรครับพร้อมกับอ่าเลยของตัวลำโพงด้านหน้า tweeter ครับด้านหน้าคู่หน้ามีให้ทั้งสองฝั่งนะครับของตัวแผงประตูบุคคลที่นั่งด้านหน้านะครับ รายละเอียดของตัวโครงสร้างครับด้านหน้าสภาพเดิมๆเหมือนกันของตัวงานเสา A หุ่นน็อตทุกอย่างยึดติดยังเป็นเหมือนเดิมปกติครับให้ดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างก่อนครับรอยเป็นอาร์กลมๆ ไม่มีรอยเว้าหรือการตัดต่อนะครับให้ดูก่อนเลยโครงสร้างสภาพสวยๆเลย รอยเม็ดอาร์คกลมๆเชื่อมจากโรงงานมาปกติครับ ในส่วนตัวแผงประตูฝั่งซ้ายด้านหน้าให้ดูแผงประตูกันครับตะเข็บซิลิโคนเดิมๆสวยๆ รอยเม็ดอาร์คยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับ ให้ดูโครงสร้างอาจจะมีริ้วรอยนิดนึงนะครับเป็นริ้วรอยของการเปิดปิดประตูนะครับแต่ไม่มีการเชื่อมต่อตัดต่อโครงสร้างแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บรายของตรงงานให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับในส่วนของงานเสา บี นะครับให้ดูโครงสร้างก่อน ของตรงงานเสา บี นะครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อนะครับให้ดูรอย nameplate ยังติดอยู่ครบเลยเบาะภายในจะได้เบาะผ้านะครับสีดำเลยครับแต่เก็บได้สีขาวเป็นเบาะพับ อ่าปรับแมนนวลนะครับ สามารถปรับได้สี่ทิศทางเลยลายของตัวแผงประตู ฝั่งซ้ายด้ามจับโครเมียมเหมือนกันกระจกแท้ๆเดิมจากโรงงานนะครับมีการสาดติดตั้งให้ แผงประตูฝั่งซ้ายด้านหลังเหมือนเดิมครับพลาสติกขึ้นรูปด้ามจับโครเมียมมีโลของตัวเส้นเส้นล็อกครับแล้วก็วัสดุของตัว soft touch กระจกลงไปไฟฟ้าพร้อมกับลำโพงครับด้านหลังให้ ลายเหล็กของตู้ฮน็อตสภาพเดิมๆเหมือนกันสวยๆครับ ให้ดูรอยโครงสร้างของตัวงานเสาบีก่อนนะครับ พลาสติกเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกนะครับมีปุ่มล็อกเด็กด้านหลังให้ด้วยพร้อมกับลายของตัวงานของตัวงานเสาไอแผงประตูครับโทษทีครับเดิมๆนะครับลูกยางไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับถ้ามีผมทำการแก้ไขเปลี่ยนให้ ต่อมาครับลายของตัวโครงสร้างของตัวด้านหลังนะครับ ผมให้ดูก่อนโครงสร้างเดิมๆให้ดูรอยงานเสาซีครับเดิมๆนะครับ สีเดิมๆสวยๆเบาะด้านในเป็นเบาะผ้าเลย ไม่มีรอยฉีกขาดเหมือนกันครับมี ลายของตัวที่ วางแขนนะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำหมอนรองคอมีให้ทั้งสองฝั่งครับ สามารถที่จะพับลายของตัวงานเบาะได้ครับเบื้องต้นผมทำการพับให้ดูก่อน สามารถพับลายของตัวงานเบาะครับใช้พื้นที่ใช้สอยของตัวห้องโดยสารเก็บของด้านหลังได้ครับ อาจจะมีของที่ยาวๆครับสามารถเลื่อนมา ถึงงานแถวสองข้างในภายในได้แล้วครับ ต่อมาครับลายของตัวแม็กครับด้านหลัง สภาพเดิมๆเหมือนกันนะครับไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับเพียงตัวงานแม็กด้านหลังได้เบรกดิสด้านหน้าเบรกดิสเหมือนกันแม็กขนาดสิบห้านิ้วครับน็อตสี่รูยางของ Bridgestone ครับปีสองพันยี่สิบครับ ผมทำการให้ดูเลยของตัวงานยางก่อนปี สองพันยี่สิบนะครับ สภาพหน้ายางเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวนะครับ โช้คแห้งๆเหมือนเดิมซุ้มล้อสภาพเดิมๆนะครับอาจจะมีแค่คราบเศษโคลนเล็กน้อยนะครับผมทำการชำระล้างทำสปาเบื้องต้นก่อนส่งมอบลูกค้าอยู่แล้วกระจังหน้าหลังครับแนบชิดติดเหมือนเดิมครับไฟด้านหลังได้ของตัวงานไฟที่เป็นหลอดไส้ทั้งสามหลอดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟถอยหลังคันนี้มีลายของตัวเซ็นเซอร์ครับให้ทั้งสองจุดนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้โลโก้หรือแบตของตัว City ครับมีให้ครับโลโก้ของตัว Honda ครับด้านหลังตัดด้วยสกรีนขอบที่เป็นโครเมียมเดิมๆเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นขนาด หนึ่งจุดห้า ครับเครื่องยนต์เบนซินของตัวเครื่องยนต์ ไอ วี เทค ครับ ต่อมาครับรายละเอียดของตัว โคมไฟฝั่งขวาสภาพเดิมๆสวยๆนะครับไม่มีรอยแตกนะครับหรือรอยร้าวนะครับ รายละเอียดของตัวคันนี้ เลขทะเบียนตามนี้เลยลูกค้าได้ไปกระจกแท้ๆเดิมๆนะครับจาก โรงงาน ให้ดูลายของตัวกระจกแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลย เสาสัญญาณ มีให้ด้านหลังคานะครับ รายละเอียดของตัวงานหลังคานะครับสภาพเดิมๆเหมือนกัน ไม่มีรอยบุบหรือรอยยิ้มนะครับ ลูกยางของตัวหลังคาสภาพเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยผมทำการแก้ไขให้ถ้ามีรอยขาดหรือรอยหลุดตรงนี้นะครับ ห้องเก็บของโดยสารห้องหลังครับให้ดูฝาฝาท้ายก่อน งานบอดี้เดิมๆนะครับ ตะเข็บซีโคนเดิมๆให้ดูตะเข็บซีโคนด้านข้างเดิมๆนะครับรอยร่องน้ำสภาพเดิมๆเหมือนกันห้องโดยสารเก็บของด้านหลังค่อนข้างจะกว้างอยู่แล้วครับในส่วนตัว Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบสาม คันนี้ให้ดูก่อนถาดรองมีให้ครบ รายละเอียดของตัวชุดประแจแม่แรงล้อไหลครับมีให้ครบเลยอ่ะในส่วนตัว แม่แรงจะอยู่ด้านข้างนะครับชุดประแจล้ออะไหล่มีให้ล้ออะไหล่เป็นล้อกระทะนะครับยางก็เป็นยางปีเดียวกันปีสองพันยี่สิบเลยถาดรองมีให้ครบเหมือนกัน ต่อมาครับรายของตัวฝั่งขวา กระจังด้านหลังแนบชิดติดเหมือนเดิมครับในส่วนของตัวแม็กไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับแม็กขนาดสิบห้านิ้วน็อตสี่รูด้านหลังเบรกดิสหน้าหน้าเบรกดิสเป็นการยาง Bridgestone ปีสองพันยี่สิบเลยสภาพหน้ายางเหมือนเดิมไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวนะครับ รอยของตัวโช้คครับด้านหลังแห้งๆเดิมไม่มีรอยซึมรั่วของการตัดหรือการถอดของตัวโช้คนะครับหรือการดัดแปลงในส่วนตัวโช้คมาโช้คสภาพเดิมๆเลยซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดยังเป็นเหมือนเดิมต่อมาแผงประตูฝั่งขวาด้านหลังนะครับด้ามจับเป็นโครเมียมกระจกแท้ๆเดิมจากโรงงานพร้อมติดตั้งกันสาดให้ครับประตูทั้งสี่บานอยู่แล้ว แผงประตูฝั่งขวา เหมือนเดิมครับพลาสติกขึ้นรูปเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ ด้ามจับเปิดประตูเป็นโครเมียมมีระบบของตัว central lock วัสดุ soft part กระจกเลื่อนลงไฟไฟฟ้าครับพร้อมลำโพงด้านหน้าให้ ให้ดูรอยหัวน็อตก่อน หัวน็อตเดิมๆนะครับ สวยๆ ไม่มีการถอดของตัวชุดประแจ หรือการถอดของตัวแผงประตูนะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างครับ ให้ดูก่อน สภาพเดิมๆนะครับ เบาะภายในเดิมๆสวยๆ งานเสาซี งานสีเดิมๆนะครับ ไม่มีการเก็บงานอะไรของงานสีหรืองอยขึ้นของตัวงานสีเพิ่มเติมมา รายละเอียดของตัว headroom ภายในผมให้ดูก่อนเลย สีเบจเดิมๆนะครับริ้วรอยค่อนข้างจะน้อยเลย ผมทำการชำระล้าง ขัดเลยของตัวงาน headroom หรือฝ้าเพดานของตัวคารถให้อยู่แล้ว ด้ามจับของบุคคลนั่งหลังมีให้ทั้งสองฝั่งเลย มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับฝาจิงโจ้ด้านหน้ามีให้ครับทั้งสองฝั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นเบาะของบุคคลที่นั่งขับ แล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้าง ที่วางขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรมีให้ แผงประตูด้านหน้าครับ ด้ามจับเป็นโครเมียมเหมือนกันกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะครับกันสาดติดตั้งให้พร้อมเลย กระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างครับ ตัดขอบสกรีนด้านล่างครับ ที่เป็นงานพลาสติกสีดำหูช้างเป็นงานพลาสติกสีดำด้านเหมือนกัน แม็กด้านหน้าสภาพเดิมๆสวยๆเลย ให้ดูแม็กไม่มีรอยปีฟุตบาทนะครับ ยางไม่มีรอยแตกร้าวเหมือนกัน ยาง Bridgestone ของปี สองพันยี่สิบ นะครับ โช้คด้านหน้าสภาพไม่แห้งเหมือนเดิม มีแค่คราบโคลนเล็กน้อย อันนี้รถเพิ่งเข้ามามาใหม่สดๆร้อนๆเลย ผมมาทำการรีวิวให้ทางลูกค้าเห็นก่อนนะครับคันนี้ แต่ผมต้องทำการชำระล้างทำสปาครับ ล้างช่วงล่าง ล้างห้องเครื่องเปลี่ยนทำไมน้ำมันเครื่องของเหลวให้ทางลูกค้านะครับ ก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับลูกค้าไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้เลย รถออกใหม่ๆแน่นอนครับคันนี้ ต่อมาครับลายของตัวคันนี้ลูกค้าจะได้ ลายของตัวงานกุญแจนะครับ ปี้เป็นกุญแจ รีโมทเลยครับ กุญแจรีโมทหรือกุญแจดาบปกติเลยครับ ภายในครับของตัวแผงประตูฝั่งบานบุคคลที่ขับพลาสติกขึ้นรูปเหมือนกัน มีด้ามจับโครเมียมครับตัวของตัวเส้นเลื่อนล็อกครับ มีพับไฟฟ้าตัวกระจกมองข้างครับ ปรับเป็นกระจกได้ มีล็อกกระจกแล้วก็ central lock ครับ มี one touch auto ครับขึ้นลงของตัวกระจกของบานบุคคลที่ขับครับฝั่งซ้ายสามบานที่เหลือเป็นไฟฟ้าเลื่อนลงปกติ มีวัสดุ soft touch ครับมีช่องใส่เหรียญที่วางขวดน้ำด้านหน้ามีให้ลำโพงด้านหน้ามีให้พร้อมครับ tweeter ติดตั้งให้พร้อมแล้วของตัวแผงประตูด้วยคู่หน้านะครับ ในส่วนของตัวงานโครงสร้างนะครับ สภาพด้านหน้าเหมือนเดิมเหมือนกันให้ดูริ้วรอยก่อนไม่มีรอยของการชนโครงสร้างแน่นอนนะครับเป็นยนต์วารันตีส่วนโครงสร้างอยู่แล้ว ลูกค้ารับรถไปจะรถความจมน้ำหรือชนหนักครับทางเราซื้อคือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยให้ดูรอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆก่อน ไม่มีการตัดต่อหรือรอยร้าวของตัวรอยอาร์คนะครับโครงสร้างของตัวฝั่งประตูด้านหน้านะครับ งานเสาบีเดิมๆสวยๆครับ ผมขออนุญาตซูมให้ดูนิดนึง ทุกอย่าง body เดิมนะครับ สีเดิมๆ เบาะภายในเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำตะเข็บด้ายสีแดง เบาะ manual ปรับได้หกทิศทางครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ลูกค้าดูก่อนเบื้องต้น ในส่วนของตู้พวงมาลัยในคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยที่เป็น multifunction นะครับ ผมขออนุญาตทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ทางลูกค้าดูก่อน อ่ารอบเครื่องเดินนิ่งๆเลยคันนี้ พวงมาลัย multifunction สามก้านนะครับ มีระบบของตัว control ของตัวระบบเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็มีระบบของตัว Paddle Shift เลย สามารถเล่นเกียร์ได้จากตัว Paddle Shift ด้านข้างครับ เล่นเกียร์ manual ผ่านทางของตัว Paddle Shift ของตัวระบบระบบมือได้เลย ในส่วนของตัวพวงมาลัยคันนี้สามารถปรับพวงมาลัยได้สองทิศทางนะครับ ขึ้นลงครับ ในส่วนของตัวแผงไมล์ฝั่งซ้ายเป็นวัดรอบตรงกลางเป็นความเร็ว คันนี้ใช้งานไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ ฝั่งขวาเป็นปริมาณของตัวน้ำมันนะครับ สามารถปรับ trip A trip B ระบบเอเวอเรสหรือ range ตรงนี้ได้ปกติเลย ก้านฝั่งซ้ายเป็นที่ปัดน้ำฝนฝั่งขวาเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟ manual ด้านหน้านะครับ คอนโซลด้านหน้าสวยๆเหมือนกัน สีดำครับ มีระบบของตัวไฟ Emergency Light หรือไฟฉุกเฉินนะครับ สามารถเล่นลายของตัวระบบเครื่องเสียงคันนี้ เอฟ เอ็ม อ่า เอ็ม พี สาม ได้ปกติครับ มีระบบของตัวแอร์ที่เป็น manual เลยครับคันนี้ ผมขออนุญาตทำการให้ดูเครื่องเสียงก่อน แหมเครื่องเสียงแน่นๆเลย เพราะๆคันนี้ผมบอกเลยเครื่องเสียง ถือว่าออกแบบดีไซน์มาค่อนข้างจะสวยมากอยู่แล้ว ขออนุญาตปิดนะครับ อ่าครับ ผมขออนุญาตปิดระบบเครื่องเสียงแป๊บหนึ่ง ในส่วนตัวแอร์เป็น manual นะครับ มีดึงลมภายในภายนอกครับ มีที่วางของเล็กน้อยที่วางแก้วน้ำมีให้ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็น พี อาร์ เอ็น ดี เอส นะครับ เบรกดึงมือเป็น manual ปกติเลย มี U-box ตรงคอนโซลตรงกลางที่เป็นวัสดุของตัวผ้าหุ้มให้นะครับ U-box ข้างๆเดิมๆรายละเอียดของตัวด้านข้างคันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ครับ เกลิ้นชักสภาพเหมือนเดิมปกติเลยครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ ในส่วนของตัวด้ามจับของบุคคลนั่งด้านข้างมีให้เฉพาะบุคคลที่นั่งด้านข้างอย่างเดียวนะครับ บุคคลที่นั่งด้านขับไม่มีให้ แผงบังแดดครับ มีกระจกให้ของบุคคลที่นั่งด้านข้าง ไฟคอนโซลตรงข้างด้านหน้าครับ มีให้กระจกมองหลังเป็นตัดแสง manual ปกติเลย แผงบังแดดของบุคคลขับมี กระจกให้ฝาครอบผมทำการแก้ไขให้ได้ ตรงนี้เดี๋ยวผมใส่ให้เหมือนเดิมกับฝั่งนี้ ผมแก้ไขให้เหมือนเดิมเลย ฝาครอบตรงนี้ไม่มีฝาครอบนะครับ ผมแก้ไขให้รายละเอียดของตัวรถถ้าลูกค้ามาดูแล้ว รู้สึกว่าให้เราแก้ไขจุดไหน ผมทำการสามารถแก้ไขให้ได้เลย ถ้ามีรอยแตกหรือรอยหักนะครับครับคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดของตัวรถ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี ตัวท็อปปี สองพันสิบสาม เลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนสามหมื่น ครับ ราคารถกันที่ สามแส สามหมื่นเก้าพัน บาทครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้นะครับเซลล์เม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับไม่ว่าเป็นเรื่องของตัวไฟแนนซ์หรือไล่ของตัวรถครับเดี๋ยวเราพาไปชมเลยของตัวรถห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงเบนซินครับเป็นเครื่องยนต์ของตัว Honda i-VTEC ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีครับ เครื่องยนต์ สิบหก วาล์วครับ สี่สูบเรียงเลยแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นิวตันเมตรครับ รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับสภาพเครื่องเดิมๆครับฝาครอบเครื่องมีให้ครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับเรายังไม่ทำการชำระล้างทำสปาล้างห้องเครื่องนะครับให้ทางลูกค้า เราต้องทำการล้างสปาทำสปาล้างห้องเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวให้ทางลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับให้ดูอะไรของตัวห้องเครื่องก่อนรอบเครื่องเดินนิ่งนิ่งๆปกติเลยไม่มีรอยการดัดแปลงในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับการซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่อง ลายของตัวฝากระโปรงครับสภาพเดิมๆ body เดิมๆสวยๆนะครับสติ๊กเกอร์มีให้ครบเป็นปกติรอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆไม่มีการชนโครงสร้างของกระโปรงด้านหน้า ลายของตัวด้านข้างให้ดูก่อนครับรถสภาพเดิมๆโครงสร้างด้านล่างเดิมๆชุดเบรก เอ บี เอส มีให้คานด้านหน้าหมุดพลาสติกการยึดติดเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีคนคานชนโครงสร้างด้านหน้าแน่นอนครับเพชรยนต์ warranty ส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วครับลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเรามี warranty ดูแลหลังการขายครับดูแลของตัวระบบเครื่องยนต์ครับระบบไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้า สามสิบ วันหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับลูกค้าไม่ต้องกังวลตรงนี้ครับผมทำการตรวจเช็คในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับเช็คแบตเตอรี่ระบบไฟให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถเข้ามาดูเลทรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่สนใจในตัวรถ Honda City ครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี ครับปี สองพันสิบสาม ครับรถสภาพเดิมๆสวยๆครับเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้ เลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ครับราคารถครับอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับสามารถเข้ามาดูเลทรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยศรีไทยหกสิบแปดครับแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครครับทุกอาชีพของลูกค้าครับสามารถออกรถได้อยู่แล้วครับลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับโทรมาสอบถามอะไรของตัวรถครับหรือว่าอะไรของตัวไฟแนนซ์ครับได้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับเซลเม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับไม่ว่าเป็นอะไรของตัวรถครับหรือว่าอะไรของตัวไฟแนนซ์ครับ เรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ครับตามที่อยู่ของลูกค้าครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงขอฝากรายแถวตัวรถ Honda City ครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี ครับเครื่องยนต์เบนซินของตัว Honda i-VTEC คันนี้ไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับกดติดตาม กับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองตรงนี้ครับเพื่อไม่พลาดในการติดตามครับรายของตัวรถคัดเกรดคัดคุณภาพไว้ตรงนี้นะครับ อี พี หน้านะครับเรามีรายของตัวรถครับคัดเกรดคัดคุณภาพครับสภาพสวยๆครับเราจะมานำเสนอให้ลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ